ดูเรื่องนักกีฬาไทยทำไมตัวมันเล็กนักผมไม่รู้ยิ่งเล่นเล็กลงเล็กลงคือเราส่วนใหญ่เราไป pick up เอาคนที่มันมีศักยภาพเราทำไมไม่ pick up คนที่ตัวมันใหญ่มาก่อนแล้วแล้วมาฝึกให้มันเป็น
กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงที่จะพัฒนาข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีให้ขยายผลโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ที่ได้ดำเนินการอยู่แล้วไปสู่ภูมิภาคต่างๆโดยส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญที่มีความสามารถด้านกีฬาได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตนเองเน้นคัดเลือกนักเรียนที่มีร่างกายสูงใหญ่เข้าสู่โครงการแล้วใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการร่วมกับการพัฒนาทักษะด้านกีฬาให้นักเรียนที่เข้าโครงการมีความพร้อมในทุกด้านเพื่อการเข้าแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไป การทำงานร่วมกันในระดับปฏิบัติเป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการกับสถาบันการพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งมีวิทยาเขตอยู่ทั่วประเทศได้พิจารณาคัดเลือกโรงเรียนที่มีความพร้อมเช่นเป็นศูนย์กลางของความรู้ทางวิชาการทั้งสายวิทย์และสายศิลป์มีสถาบันการพละศึกษาเพื่อการทำงานร่วมกันในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาอุปกรณ์กีฬาสถานที่ฝึกซ้อมพร้อมทั้งผู้ฝึกสอนที่มีประสบการณ์ระดับชาติและนานาชาติรวมถึงการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาและต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโรงเรียนกีฬาที่มีในจังหวัดนั้นๆ โดยมีโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการห้องเรียนกีฬาในระยะที่หนึ่งทั้งหมดสามโรงเรียนในสามภูมิภาคได้แก่ภาคเหนือโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมจังหวัดสุโขทัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโรงเรียนสารคามพิทยาคมจังหวัดมหาสารคามและภาคใต้โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดกระบี่ เริ่มดำเนินการในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดการเรียนการสอนโรงเรียนละสองห้องเรียน คือห้องเรียนแผนวิทยาศาสตร์กีฬาและแผนการเรียนศิลป์กีฬาเฉพาะประเภทกีฬาฟุตบอลชายและวอลเลย์บอลหญิงในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเก้า คนได้เป็นนักเรียนทุนซึ่งจะได้รับการสนับสนุนเรื่องที่พักอาหารเครื่องแต่งกายอุปกรณ์การเรียนการสอนและเมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกก็จะได้โควต้าเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติได้อย่างต่อเนื่องสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงการห้องเรียนกีฬามีกำหนดเปิดรับสมัครนักเรียนระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงได้ขยายผลโครงการห้องเรียนกีฬาในพื้นที่ภาคกลางเพิ่มเติมจนครบ สี่ ภูมิภาค ณ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งจะเปิดรับเฉพาะฟุตบอลชายจำนวนสองห้องเรียนรวม แปดสิบ คน จากการดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น ภายใต้โครงการห้องเรียนกีฬา จึงเป็นนิมิตหมายอันดี ในการบูรณาการความร่วมมือกันในทุกภาคส่วนที่จะขับเคลื่อนการนำกีฬาสู่ระบบการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนมีความรู้และทักษะในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หรือประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน อย่างมีความสุขและประเทศชาติ ก็จะมีนักกีฬาจากโครงการนี้ที่มีความพร้อมทุกด้านในการเข้าแข่งขันระดับนานาชาติต่อไป